กาลครั้งหนึ่ง เมื่อแสงอาทิตย์ยามอัสดงเริ่มทาทับขอบฟ้าด้วยสีส้มแกมแดงดุจโลหิต ณ คฤหาสน์รัตนาบดินทร์อันโออาตระการตา ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนื้อที่หลายสิบไร่ ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นวิมานบนดินที่ผู้คนต่างใฝ่ฝัน อยากจะก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปสัมผัสความร่ำรวย แต่ทว่าภายในกำแพงหินอ่อนที่เย็นเยียบนั้น กลับซ่อนเร้นไว้ด้วยเพลิงริษยาที่เผาไหม้จิตใจมนุษย์ ให้มอดไหม้เสียยิ่งกว่าไฟนรก คุณนายกิ่งแก้ว หญิงชราผู้ถือยศถืออย่างปานพญาหงส์นั่งอยู่บนตั่งไม้แกะสลักพรีเมียมตัวโปรด มือที่เหี่ยวย่นแต่ประดับด้วยแหวนเพชรเม็ดเป้ง คอยลูบไล้ผ้าไหมสีรอยัลโกลด์ที่สวมใส่อยู่ ดวงตาของนางเฉียวคมดุจตาเหยี่ยว จ้องมองไปยังฟ้า ลูกสะใภ้ที่กำลังหมอบคลานอยู่ที่พื้นเบื้องล่าง ด้วยความชิงชังปานจะกินเลือดกินเนื้อ ฟ้า หญิงสาวกำพร้าที่เติบโตมากลางทุ่งนาสีเขียวมรกต เธอมีความงามตามธรรมชาติที่ผุดผ่องสะอาดตา ดวงตากลมโตฉายแววความซื่อสัตย์กตัญญู เธอแต่งงานเข้าสู่บ้านนี้ด้วยความรักที่มีต่อกริชลูกชายเพียงคนเดียวของคุณนายกิ่งแก้ว แต่ความรักนั้นกลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเธอไว้กับความทุกข์ทรมาน ทุกเช้า ฟ้าต้องตื่นก่อนไก่โห่เพื่อเข้าครัวปรุงสำหรับอาหารที่ประณีตที่สุด ต้องขัดพื้นเรือนจนเงาวับสะท้อนเงาหน้าของแม่ผัวที่คอยแต่จะหาเรื่องตำหนิ หากน้ำพริกเค็มไปเพียงนิด หรือพื้นเรือนมีฝุ่นเพียงน้อย คุณนายกิ่งแก้วจะแกล้งทำเป็นลมล้มพับ แล้วกรีดร้องด่าทอฟ้าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายศิวิไล แกมันก็แค่กาสกปรกที่คิดจะมาชุบตัวในรังหงส์อย่าหวังว่าคนอย่างฉันจะยอมรับคนชั้นต่ำอย่างแกมาเป็นสะใภ้เชิดหน้าชูตา ความอดทนของฟ้านั้นเปรียบเสมือนมหาสมุทรที่ลึกสุดหยั่ง เธอไม่เคยปริปากบ่นแม้จะถูกโขกสับเพียงใด เพราะคำสอนของแม่ที่ลาโลกไปแล้วยังก้องอยู่ในหูว่า ความกตัญญูและศีลธรรมจะคุ้มครองเรา แต่ทว่าในวิมานแก้วหลังนี้ ศีลธรรมกลับถูกบดบังด้วยอำนาจเงินตรา และหัวใจที่มืดบอด คุณนายกิ่งแก้วแกล้งทำเป็นสะดุดล้ม แล้วโยนความผิดให้ฟ้าว่าจงใจให้น้ำยาขัดพื้นลื่น เพื่อให้ตนเองบาดเจ็บ กริชซึ่งเป็นลูกกตัญญูที่หน้ามืดตามัวเพราะความเชื่อใจแม่ กลับหันมาดุด่าภรรยาด้วยความโมโห ฟ้า ทำไมทำแบบนี้ แม่ผมแก่แล้วนะ หยาดน้ำตาของฟ้าไหลอาบแก้ม ตกกระทบพื้นหินอ่อน ความเจ็บปวดจากการถูกคนรักเข้าใจผิด มันรุนแรงยิ่งกว่าการถูกตบหน้า บัญชีแค้นของคุณนายกิ่งแก้ว เริ่มบันทึกหน้าแรกด้วยความพ่ายแพ้ของลูกสะใภ้ผู้บริสุทธิ์ โดยหารู้ไม่ว่าทุกหยดน้ำตาของฟ้านั้นกำลังถูกบันทึกไว้ในบัญชีกรรมที่รอทวงคืนอย่างสาสม เมื่อเพลิงแค้นในใจของคุณนายกิ่งแก้วไม่เคยดับมอดลง นางจึงเริ่มแผนการขั้นที่สองที่จะกำจัดฟ้าออกจากคฤหาสน์อย่างถาวร นางได้เชิญแพร หญิงสาวโปรไฟล์งาม ผู้เป็นลูกหลานมหาเศรษฐีเก่าที่สิ้นเนื้อประดาตัวมาพำนักที่บ้าน แพรเป็นหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยคมสมัยใหม่ มีจริตจะก้านที่ดูสูงสัก แต่ทว่าภายในจิตใจนั้นกลับอาบไปด้วยยาพิษและเล่ห์เหลี่ยมร้ายกาจ แพรทำตัวประจบสอพลอคุณนายกิ่งแก้วจนเป็นที่โปรดปราน นางมักจะใส่ชุดไหมสีทองอร่าม ประชันกับฟ้าที่มักจะสวมเพียงผ้าฝ้ายสีพื้นเรียบๆ แพรทำตัวเป็นสะใภ้ในอุดมคติ คอยนวดเฟ้นและปรนนิบัติคุณนายกิ่งแก้วสารพัด เพื่อหวังจะเขี่ยฟ้าให้พ้นทาง แล้วก้าวขึ้นมาเป็นนางพญาของคฤหาสน์รัตนาบดินทร์แทน คุณป้าคะ แพรเห็นคุณฟ้าแอบหยิบเงินในกระเป๋าคุณป้าไปให้ชูรักที่เป็นคนงานในสวนด้วยค่ะ แพรไม่อยากพูดเลยนะคะ แต่สงสารคุณป้าที่ถูกคนไว้ใจหักหลัง แพรจีบปากจีบคอใส่ความฟ้าด้วยสีหน้าที่ดูน่าสงสารปนจริงใจ คุณนายกิ่งแก้วได้ทีจึงเรียกกริดมาฟังคำใส่ร้ายนั้นทันที กริดเริ่มมีท่าทีลังเลและระแวงภรรยามากขึ้น เพราะทุกครั้งที่เขากลับบ้าน แพรจะคอยปรนนิบัติพัดวี และเป่าหูเขาด้วยเรื่องราวเท็จสารพัด ในขณะที่ฟ้ามักจะถูกสั่งให้ไปทำงานหนักที่หลังบ้าน จนเนื้อตัวมอมแมมและไม่มีโอกาสได้อธิบายความจริง สภาพของฟ้าในยามนั้นดูไม่ต่างจากบ่าวไพร่ชั้นต่ำ ซึ่งยิ่งทำให้กริดรู้สึกอับอาย เวลาที่ต้องพาภรรยาไปออกงานสังคม ความร้ายกาจของแพรทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อนางแอบนำสร้อยเพชรน้ำงามมรดกประจำตระกูล ไปซ่อนไว้ในหมอนของฟ้า แล้วทำเป็นโวยวายว่าของรักของตนหายไป คุณนายกิ่งแก้วแกล้งเป็นลมล้มพับไปอีกครา เพื่อให้เรื่องดูใหญ่โต ตำรวจบุกเข้ามาค้นห้อง ท่ามกลางสายตาดูแคลนของคนทั้งบ้าน เมื่อพบของกลางในที่นอนของฟ้า กริดถึงกับบันดาลโทสะตบหน้าภรรยาจนหน้าสะบัด ผมไม่คิดเลยว่าหัวใจคุณจะเน่าเฟะขนาดนี้ฟ้า ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ฟ้าที่กำลังตั้งท้องอ่อนๆ ร้องไห้ปานจะขาดใจ เธอพยายามกอดสามีเพื่อบอกความจริงว่าเธอกำลังจะมีซ่อทองคล้องใจให้เขา แต่ความโกรธแค้นบังตาทำให้กริดสะบัดขาอย่างแรง จนฟ้านอนคว่ำลงกับพื้น ไสหัวไปไอ้สะใภ้ขี้ขโมย อย่าเอาเสนียดมาติดบ้านฉันอีก เสียงตะโกนของคุณนายกิ่งแก้วดังก้องไปทั่วห้องโถง แพรยืนแสยะยิ้มอยู่เบื้องหลังเงาของหญิงชรา ชัยชนะครั้งนี้มันช่างหอมหวานสำหรับนางงูในคราบผู้ดี ฟ้าถูกลากออกจากคฤหาสน์ในคืนที่พายุฝนกระหน่ำซัดลงมา ราวกับจะซ้ำเติมโชคชะตา เธอเดินโซซัดโซเซท่ามกลางความมืดมิด โดยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว มีเพียงลูกน้อยในครรภ์ที่เป็นกำลังใจสุดท้าย บัญชีเลือดเล่มนี้เริ่มถูกขีดเขียนด้วยความแค้นที่รุนแรงขึ้น กงเกวียนแห่งกรรมเริ่มหมุนวนช้าๆ รอเวลาที่แสงอรุณแห่งความจริงจะสาดส่อง เพื่อทวงคืนความยุติธรรม ให้แก่ผู้ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นสะใภ้จอมปลอมอย่างสาสมในอนาคตอันใกล้
ท่ามกลางพายุฝนที่กรรโชกแรงราวกับจะฉีกกระชากแผ่นดินให้แยกออกจากกัน ฟ้าเดินซมซานหอบสังขารที่บอบช้ำและจิตใจที่แหลกสลายออกมาจากคฤหาสน์รัตนาบดินทร์ หยดน้ำฝนที่ร่วงหล่นจากฟากฟ้า ผสมปนเปไปกับหยาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เสียงฟ้าร้องคำรามดังกึกก้อง เปรียบเสมือนเสียงสาปแช่งของโชคชะตาที่เล่นตลกร้ายกับหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ เธอประคองครรภ์อ่อนๆไว้แนบบก พร่ำบอกลูกในท้องด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า ไม่เป็นไรนะลูกนะ แม่จะปกป้องลูกเอง แม้โลกทั้งใบจะหันหลังให้เรา แต่เราจะมีกันและกัน ความเหน็บหนาวเสียดแทงเข้าถึงกระดูก แต่ความเจ็บปวดที่กลางใจนั้นรุนแรงยิ่งกว่าหลายร้อยเท่า เมื่อภาพความใจดำของสามีและแม่ผัวยังคงติดตาอยู่อย่างมิอาจลบเลือน ฟ้าเดินเรื่อยเปื่อยอย่างไร้จุดหมายจนมาหยุดลงที่หน้าซุ้มประตูวัดเก่าแห่งหนึ่ง แสงตะเกียงรำไรจากกุฏิพระสงฆ์เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ให้ความอบอุ่นแก่หัวใจที่กำลังจะมอดดับ หลวงตาผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมเห็นหญิงสาวผู้น่าเวทนานอนสลบไสลอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ จึงสั่งให้เด็กวัดพามารักษาพยาบาล ภายใต้ชายคาแห่งพระธรรมนี้เอง ที่ฟ้าได้เริ่มตั้งสติ และใช้ความกตัญญูที่มีต่อพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เธอทำงานทุกอย่างในวัดเพื่อเป็นการทดแทนคุณ ตั้งแต่กวาดลานวัด ล้างจานชามข้าวก้นบาตร ไปจนถึงการปรุงอาหารอาสาถวายพระสงฆ์ด้วยฝีมือที่ประณีตดุจเดิม แต่ครั้งนี้เธอทำด้วยใจที่สงบและปล่อยวาง ความงามของเธอไม่ได้ลดน้อยลงเลย กลับดูผ่องใสขึ้นด้วยศีลธรรมที่โอบอุ้มชีวิต ในขณะที่วิมานแก้วของตระกูลรัตนาบดินทร์กำลังคุกรุ่นด้วยแผนการร้าย คุณนายกิ่งแก้วและแพรจิบน้ำชาฉลองชัยชนะอย่างสำราญ แพรแซงทำเป็นดูแลคุณนายอย่างดีเลิศเพื่อหวังจะได้รับมรดกทั้งหมด แต่ลับหลังนางกลับแอบคบชู้และถลุงเงินทองในบัญชีของคุณนายไปกับการพนันและการมัวเมาในราคะ
กริดที่เคยเป็นชายหนุ่มผู้สง่างาม บัดนี้กลับดูซูบซีดและเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา เพราะธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองเริ่มสั่นคลอน จากการบริหารที่ประมาท และคำปรึกษาที่ฉ้อฉลจากแพร เขามักจะแอบมองรูปภาพของฟ้าด้วยความรู้สึกผิดที่ลึกซึ้ง แต่กลับถูกทิฐิและคำลวงของแม่บดบังไว้ ยุติธรรมในบัญชีเลือดเริ่มทำงานอย่างเงียบเชียบ รอวันที่จะเปิดโปงธาตุแท้ของอสรพิษในคราบผู้ดีให้ปรากฏแจ้งแก่สายตาโลก
สามปีผ่านไปราวกับพลิกฝ่ามือ บัญชีแห่งผลกรรมเริ่มสรุปผลลัพธ์ที่เที่ยงตรงยิ่งกว่าสิ่งใด คฤหาสน์รัตนาบดินทร์ที่เคยโอ่อ่า บัดนี้กลับเงียบเหงาและทรุดโทรมลงอย่างน่าใจหาย คุณนายกิ่งแก้วที่เคยหยิ่งยโสปานนางพญา บัดนี้กลับล้มป่วยด้วยโรคอัมพาตครึ่งซีก พูดไม่ได้ เดินไม่ได้ ทำได้เพียงนอนน้ำตาไหลอยู่บนเตียงไม้แกะสลัก ที่นางเคยใช้เป็นบัลลังก์บัญชาการความแค้น แพรที่เคยประจบสอพลอบ บัดนี้ได้ลอกคราบอสรพิษออกมาอย่างสมบูรณ์ นางไม่ได้เหลียวแลคุณนายกิ่งแก้วเลยแม้แต่น้อย มิหนำซ้ำยังดุด่าและทุบตีหญิงชราที่ไร้ทางสู้ เพื่อระบายอารมณ์ยามที่นางเสียพนัน อีแก่ เมื่อไหร่จะตายเสียที สมบัติที่เหลือฉันจะเอาไปใช้หนี้ให้หมด แกนอนรอวันลงลงไปเถิด แพรเริ่มแผนการสุดท้ายด้วยการหลอกให้กริดเซ็นมอบอำนาจทั้งหมดในการบริหารทรัพย์สิน โดยอ้างว่าจะนำไปกอบกู้บริษัทที่กำลังจะล้มละลาย กริดที่ลุ่มหลงในราคี และขาดสติจากการดื่มสุราเพื่อดับทุกข์ ได้เซ็นเอกสารเหล่านั้นไปโดยหารู้ไม่ว่า เขากำลังเซ็นคำสั่งประหารชีวิตทางเศรษฐกิจของตนเอง เมื่อได้สมบัติตามที่ต้องการ แพรก็แอบขนย้ายเงินสดและเครื่องเพชรหนีไปกับชายชู้ ทิ้งให้กริดและคุณนายกิ่งแก้วเผชิญกับหนี้สินมหาศาล และหมายศาลที่จ่อรอการยึดทรัพย์ คฤหาสน์ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ บัดนี้กลายเป็นเพียงกรงขังที่เต็มไปด้วยเสียงด่าทอและความเศร้าหมอง กริดเริ่มตระหนักถึงความจริงที่สายเกินไป เขาเห็นแม่ที่นอนจมกองปฏิกูลและน้ำตา ความกตัญญูที่เขาเคยมั่นใจ กลับกลายเป็นอาวุธที่ฆ่าตนเองและคนที่เขารัก ในอีกฟากหนึ่งของป่าพงพี ฟ้าได้กลายเป็นเจ้าของไร่สมุนไพรขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงไปทั่วสารทิศ เธอสู้ชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรงจนได้ดี และมีลูกชายน่ารักนามว่าน้องตะวัน เด็กชายที่มีใบหน้าคล้ายกริดราวกับพิมพ์เดียวกัน ตะวันเติบโตมาภายใต้คำสอนของฟ้าที่เน้นเรื่องความกตัญญูและการให้อภัย ฟ้าไม่ได้สอนให้ลูกเกลียดชังพ่อ แต่สอนให้เขารู้จักการใช้ชีวิตที่พอเพียงและมีคุณธรรม
ข่าวคราวความล่มสลายของตระกูลรัตนาบดินทร์แว่วมาถึงหูของฟ้าในเย็นวันหนึ่ง เธอไม่ได้รู้สึกสะใจในผลกรรมของศัตรู แต่เธอกลับมองดูท้องฟ้าด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเวทนา บัญชีเลือดที่เธอเคยถูกป้ายสีไว้ บัดนี้กฎแห่งกรรมได้ทำหน้าที่ชำระล้างความบริสุทธิ์ให้เธอแล้ว แต่หัวใจของผู้กตัญญูอย่างฟ้ากลับคิดเพียงว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร คุณนายกิ่งแก้วในยามป่วยหนัก เริ่มฝันเห็นภาพในอดีต ภาพที่นางเคยสาดแกงร้อนๆใส่ฟ้า ภาพที่นางเคยถีบสะใภ้จนล้มคว่ำทั้งที่เขากำลังมีท้อง ความเจ็บปวดในกายไม่เท่าความระทมในใจที่ถูกลูกสะใภ้ที่ตนเชิดชูอย่างแพรเหยียบย่ำ นางพยายามจะเปล่งเสียงขอโทษฟ้า แต่กลับทำได้เพียงเสียงครางในลำคอ กริดที่สิ้นเนื้อประดาตัวต้องออกไปหางานรับจ้างทั่วไปเพื่อหาเงินมาซื้อยาให้แม่ เขาได้รับรู้รสชาติของความลำบากที่ฟ้าเคยเผชิญ ความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีมลายหายไป เหลือเพียงชายผู้อาภัพที่ต้องแบกแม่เดินขอทานตามท้องถนน บัญชีเลือดกำลังเข้าสู่บทสรุปที่เข้มข้น เมื่อคนกตัญญูและคนอกตัญญูต้องกลับมาพบกันอีกครั้งในสถานะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง
กาลเวลาผันผ่านดั่งสายน้ำที่ไม่เคยไหลย้อนกลับ บัญชีแห่งบุญและกรรมเริ่มสำแดงผลอย่างประจักษ์แจ้ง ณ ไร่สมุนไพรอุ่นไอฟ้า ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจีดุจมรกต แสงทองของดวงอาทิตย์ยามเช้า สาดส่องลงมาทบกับหยาดน้ำค้างบนปลายใบหญ้า ดูประกายวาววับดังเพชรน้ำหนึ่งที่ฟ้ามิเคยครอบครองในวิมานแก้ว แต่ทว่าบัดนี้เธอกลับมีชีวิตที่มั่งคั่งด้วยความสงบสุข และรอยยิ้มของน้องตะวัน ลูกชายวัยสามขวบ ผู้มีดวงตาใสซื่อบริสุทธิ์ ฟ้าสู้ทนตรากตรำสร้างเนื้อสร้างตัว จากความรู้เรื่องสมุนไพรที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ จนไร่ของเธอเป็นที่เลื่องชื่อไปทั่วสารทิศ ความกตัญญูที่เธอมีต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณ ได้ส่งผลบุญหนุนนำให้เธอมีชีวิตใหม่ที่สง่างามยิ่งกว่าสะใภ้ในคฤหาสน์หรู ทว่า ข่าวคราวความล่มสลายของตระกูลรัตนาบดินทร์ก็แว่วมาถึงหูในบ่ายวันหนึ่ง เมื่อคนงานในไร่เล่าถึงขอทานชราที่นอนรอความตายอยู่ในกระท่อมร้างท้ายเมือง พร้อมชายขี้เหล้าซมซานที่คอยแบกผู้ป่วยออกขอทานเลี้ยงชีพ หัวใจของฟ้าสั่นสะท้อนด้วยความสังเวชมิใช่ด้วยความสะใจในชัยชนะ กรรมใดที่เขาทำไว้ เขาก็ได้รับผลนั้นแล้ว ฟ้าพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะตัดสินใจหยิบตะกร้าสมุนไพรและยาสามัญประจำบ้าน รวบรวมกำลังใจอันเด็ดเดี่ยว เพื่อก้าวกลับไปยังสถานที่ที่เคยพรากทุกสิ่งไปจากเธอ มิใช่เพื่อไปทวงแค้น แต่เพื่อไปชำระบัญชีแห่งหัวใจให้สะอาดบริสุทธิ์
การเดินทางกลับสู่เมืองหลวงครั้งนี้ ฟ้าเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงที่น่าใจหาย คฤหาสน์รัตนาบดินทร์ที่เคยตั้งตระหง่าน บัดนี้ถูกปิดตายด้วยโซ่ตรวนแห่งหนี้สิน รอบบริเวณเต็มไปด้วยวัชพืชที่ขึ้นรกฉัตร เปรียบเสมือนจิตใจของเจ้าของเดิมที่เคยรกเรื้อด้วยกิเลส เธอเดินตามรอยเท้าแห่งความอนาถา จนไปถึงซอกตึกมืดทึบหลังตลาด ที่นั่นเธอพบกับชายร่างซูบผอมในชุดมอมแมม กลิ่นสุราคละคลุ้ม ชายผู้นั้นคือกริชอดีตสามีที่สง่างามดั่งเทพบุตร บัดนี้เขากำลังก้มลงกราบกรานขอเศษเงินจากแม่ค้า เพื่อซื้อข้าวเพียงกล่องเดียวไปประทังชีวิตแม่ที่ป่วยหนัก เมื่อสายตาของทั้งคู่ประสานกัน กริชถึงกับปล่ายมือจากกล่องข้าว ความอับอายและสำนึกผิดพุ่งเข้าจุกอกจนเขาแทบจะแทรกแผ่นดินหนี ฟ้าไม่ได้กล่าวคำถากถาง แต่เธอกลับยื่นมือไปประคองกริชและพาเขามุ่งหน้าไปยังสถานที่พักของหญิงชราผู้ต้นเหตุแห่งบัญชีเลือด เมื่อเดินเข้าไปในกระท่อม กลิ่นอับชื้นและคราบสกปรกทำให้ฟ้าแทบจะกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ คุณนายกิ่งแก้วที่เคยใส่สูทไหมราคาแพง บัดนี้กลับนอนอยู่บนเสื่อขาดขาด ร่างกายผอมแห้งจนเห็นซี่โครง ดวงตาที่เคยเฉี่ยวคมบัดนี้ฝ้าฟาง และพร่ำเพ้อเรียกหาฟ้าด้วยความหลอนจากกรรมที่เคยทำไว้ เมื่อคุณนายเห็นฟ้าตัวจริงยืนอยู่เบื้องหน้า หญิงชราถึงกับพยายามคลานมาหมอบแทบเท้า สะอื้นไห้ปานจะขาดใจ ฟ้า แม่ขอโทษ ฆ่าแม่เสียเถอะฟ้า แม่ทำผิดต่อเจ้าเหลือเกิน เสียงแหบพร้านั้นแฝงไปด้วยความเวทนาที่เกินจะพรรณนา บัญชีที่เคยติดค้าง เริ่มถูกชำระด้วยหยดน้ำตาแห่งการสำนึกผิด ในรุ่งอรุณแห่งการให้อภัย
ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยคราบน้ำตาและความขมขื่นในกระท่อมร้าง ฟ้าคุกเข่าลงข้างหญิงชราที่ครั้งหนึ่งเคยตบตีและขับไล่คือราวกับเศษขยะ มืออันนุ่มนวลที่เคยจับประแจและเคียวเกี่ยวหญ้าในไร่สมุนไพร บัดนี้กลับใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดล้างคราบปฏิกูลตามร่างกายของคุณนายกิ่งแก้วอย่างไม่รังเกียจ กริชยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แหลกสลาย เขาเห็นภรรยาที่เขาเคยตราหน้าว่าเป็นสะใภ้จอมปลอม กำลังทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่กตัญญูที่สุด ในวันที่แม่ของเขาไร้เกียรติ ไร้ทรัพย์ และไร้คนเหลียวแล ฟ้า ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ กริชเอ่ยถามด้วยเสียงอันสั่นเครือ ฟ้าเงยหน้ามองอดีตสามีด้วยสายตาที่สงบนิ่ง เพราะหัวใจของฉันมิใช่บัญชีธนาคารที่จะคอยเก็บสะสมแต่หนี้แค้น แต่เป็นบัญชีชีวิตที่ต้องบันทึกแต่ความดีเพื่อผลบุญในวันหน้า
ในขณะที่ความเมตตากำลังเยียวยาแผลใจที่กระท่อมร้าง กฎแห่งกรรมอีกด้านหนึ่งก็กำลังตามล่าอสรพิษร้ายอย่างแพร แพรที่เคยเสวยสุขบนกองเงินกองทองที่ขโมยมา บัดนี้กลับถูกชายชู้ที่นางหลงเชื่อใจหักหลังอย่างเจ็บปวด ชายชู้วางยาให้นางหลับ แล้วกวาดเอาเครื่องเพชรและเงินสดทั้งหมดหนีไป ทิ้งให้นางต้องเผชิญกับเจ้าหนี้พนันที่ตามล่าตัว แพรต้องหนีหัวสุกหัวซุนเข้าไปซ่อนตัวในย่านโสเภณีราคาถูก ร่างกายที่เคยตกแต่งด้วยศัลยกรรมและความงามปลอมๆ เริ่มเน่าเฟะจากโรคทางเพศสัมพันธ์ที่ติดมาจากชายชู้ หน้าตาที่เคยสสวยบัดนี้เสียโฉมด้วยแผลผุพองและรอยช้ำจากการถูกทำร้าย แพรต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างทุกข์ทรมาน ไร้คนเหลียวแล และต้องหลบซ่อนอยู่ในความมืดมิด ดุจงูพิษที่ถูกถอนเขี้ยว และทิ้งให้เน่าตายในซอกตึก ทางด้านคฤหาสน์เก่า ฟ้าตัดสินใจนำเงินส่วนตัวไปไถ่ถอนที่ดินและบ้านหลังเดิมของตระกูลรัตนาบดินทร์กลับมามิใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อให้คุณนายกิ่งแก้วได้มีที่พำนักในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อหญิงชราได้กลับมานอนบนเตียงไม้แกะสลักที่เคยภาคภูมิใจ นางกลับไม่ได้รู้สึกถึงอำนาจเหมือนแต่ก่อน แต่นางกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นจากอ้อมกอดของสะใภ้ที่นางเคยเกลียดชัง ฟ้า แม่เห็นน้องตะวันแล้ว ลูกชายของเจ้าช่างมีบุญนักที่มีแม่เช่นเจ้า คุณนายกิ่งแก้วกล่าวพร้อมกับกุมมือฟ้าไว้แน่น น้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลอาบแก้มเหี่ยวแห้ง บัญชีเลือดที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและหยดน้ำตา บัดนี้ถูกลบเลือนด้วยความกตัญญูและการอโหสิกรรมอย่างสิ้นเชิง กริชเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่โดยการเข้าวัดถือศีลไถ่บาป เขาอาสาเป็นคนงานในไร่สมุนไพรของฟ้า ทำงานหนักทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตนเอง แม้ฟ้าจะไม่ได้ยอมรับเขากลับมาในฐานะสามีดังเดิม แต่เธอก็ยอมให้เขาทำหน้าที่พ่อของน้องตะวัน กริชเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง และเข้าใจว่าอำนาจเงินตรานั้นเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ความดีงามต่างหากที่เป็นสมบัติที่แท้จริง เพลิงแค้นที่ลุกโชนบัดนี้ได้มอดดับลง เหลือเพียงเถ้าถ่านที่เป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไม้แห่งศีลธรรมได้งอกงาม ส่วนอสรพิษอย่างแพร บัญชีกรรมของนางจบลงที่ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกง และต้องไปชดใช้กรรมในคุกมืด ไร้อิสรภาพและไร้ซึ่งแสงสว่างแห่งความหวังใดๆ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ลมพัดเย็นสบายผ่านระเบียงบ้านหลังใหญ่ คุณนายกิ่งแก้วที่อาการเริ่มดีขึ้น ได้มองดูน้องตะวันวิ่งเล่นในสวนกับกริช นางหันมาหาฟ้าแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
ความจริงแล้วสะใภ้จอมปลอมที่แม่ตราหน้าเจ้าไว้นั้น มันคือแม่เองที่เป็นแม่ผัวจอมปลอม เพราะแม่ลืมเป็นคนไปชั่วขณะ ขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยปลุกแม่ให้ตื่นจากฝันร้าย ฟ้าเพียงแต่ยิ้มรับและจับมือแม่ผัวไว้อย่างอ่อนโยน บัญชีเลือดที่แสนเจ็บปวดบัดนี้ถูกปิดฉากอย่างสวยงาม ทิ้งไว้เพียงตำนานแห่งความกตัญญูที่เอาชนะความเกลียดชังได้ในที่สุด และเป็นบทเรียนสอนใจแก่ชนรุ่นหลังว่า หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น
ยามสยันของชีวิต แสงแดดอ่อนๆสีทองส้ม สาดทอผ่านยอดไม้ใหญ่ ลงมายังระเบียงไม้ของบ้านรัตนาบดินทร์ที่บัดนี้กลับมาสว่างไสวด้วยความสุขสงบอีกครั้ง กลิ่นหอมกรุ่นของดอกมะลิที่ฟ้าเพียรปลูกไว้รอบเรือน โชยมาตามลมเย็น เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจคนในบ้าน บัญชีเลือดที่เคยชุ่มไปด้วยรอยแค้นและน้ำตา บัดนี้ถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์ ด้วยอานุภาพแห่งการอโหสิกรรม คุณนายกิ่งแก้วในวัยไม้ใกล้ฝั่ง นอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงไม้แกะสลัก ดวงตาที่เคยขุ่นมัวด้วยโมหะ บัดนี้กลับใสกระจ่างด้วยปัญญาที่ได้เรียนรู้จากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ หญิงชรามองดูน้องตะวัน หลานชายตัวน้อย ที่กำลังนั่งอ่านหนังสือธรรมะอยู่ข้างเตียง ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรักแท้ ที่มิเคยมีให้แก่ใครมาก่อนในอดีต สัจธรรมแห่งผลกรรมทำหน้าที่ของมันอย่างไม่บกพร่อง ในขณะที่ฟ้าและกริชช่วยกันดูแลไร่สมุนไพรจนรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่น อดีตสะใภ้ผู้เคยถูกตราหน้าว่าจอมปลอม กลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามที่คนทั้งเมืองยกย่อง ส่วนกริชเองก็ได้สละลาภยศและหัวโขนแห่งความเป็นทายาทมหาเศรษฐี หันมาใช้ชีวิตเป็นคนสวนและคนปรุงยาผู้สมถะ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง และหมั่นเพียรชดเชยเวลาที่เคยหลงผิด ด้วยการดูแลแม่และลูกอย่างดีที่สุด ทุกวันพระเขาจะนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีล และนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ โดยหวังว่าบุญกุศลนี้จะช่วยลบล้างคราบมลทินในอดีตที่เขาเคยทำร้ายภรรยาผู้บริสุทธิ์ ทางด้านของแพร อสรพิษในคราบผู้ดีผู้เป็นต้นเหตุแห่งความแตกแยก บัญชีแห่งความชั่วของนางจบลงอย่างน่าเวทนาที่สุด นางสิ้นลมหายใจในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ท่ามกลางความโดดเดี่ยวและหนาวเหน็บ ร่างกายที่เคยตกแต่งด้วยศัลยกรรม และความงามที่แลกมาด้วยความโลภกลับเน่าเฟะด้วยโรคร้ายและแผลกดทับ ไม่มีใครไปดูใจ หรือแม้แต่จะรับศพของนางไปทำพิธี กลิ่นเน่าเหม็นของร่างกายในวาระสุดท้าย เปรียบเสมือนความโสมมของจิตใจที่นางเคยพกพามาตลอดชีวิต นี่คือบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดของคนเนรคุณและคนลวงโลกที่หลงคิดว่าอำนาจเงินตราจะซื้อทุกสิ่งได้ แม้กระทั่งผลกรรม ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างนวลตา คุณนายกิ่งแก้วเรียกฟ้าและกริดเข้ามาใกล้เตียง หญิงชราใช้เรี่ยวแรงสุดท้าย จับมือของคนทั้งสองไว้แน่น น้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจไหลรินออกจากดวงตาที่ฝ้าฟาง ฟ้า แม่ขอโทษ ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยดึงแม่ขึ้นจากนรกในใจ บัญชีเลือดที่แม่เคยเขียนไว้ด้วยความเกลียดชัง บัดนี้เจ้าได้ใช้ความดีลบมันจนหมดสิ้นแล้ว ฟ้าพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน และจุมปิดที่มือของแม่ผัวอย่างนอบน้อม แม่คะ ทุกอย่างจบสิ้นแล้วค่ะ เหลือเพียงความรักที่เรามีให้กันในปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว เมื่อสิ้นคำกล่าว หญิงชราก็หลับตาลงช้าๆ และสิ้นลมหายใจอย่างสงบ ในอ้อมกอดของสะใภ้ที่นางเคยเกลียดชังที่สุด งานศพของคุณนายกิ่งแก้วถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความเคารพรักจากชาวบ้านที่เคยได้รับความเมตตาจากไร่สมุนไพรของฟ้า หลังจากเสร็จสิ้นพิธี กฤษตัดสินใจออกบวชเป็นพระสงฆ์เพื่อไถ่บาปและศึกษาพระธรรมอย่างถาวร โดยมีฟ้าและน้องตะวันเป็นโยมอุปถาก ฟ้ายังคงดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความกตัญญูและศีลธรรมที่เป็นเกราะคุ้มครองกายเธอ เธอใช้สมบัติที่มีช่วยเหลือคนยากไร้ และสอนให้น้องตะวันเติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่ม ที่มีหัวใจที่งดงาม และรู้จักการให้อภัยดั่งแม่ของเขา บัญชีชีวิตของฟ้ามิได้มีไว้เพื่อจดบันทึกกำไรขาดทุนเป็นเงินตรา แต่มีไว้เพื่อบันทึกรอยยิ้ม และความดีที่เธอได้โปรยไว้ตลอดเส้นทางชีวิต นิทานชีวิตเรื่องนี้จึงปิดฉากลงด้วยเสียงระฆังจากวัดเก่าที่ดังแว่วมาตามลม เป็นสัญญาณเตือนใจแก่ชนรุ่นหลังว่า หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ใครที่มัวเมาในหน้ากากจอมปลอม ย่อมต้องพบกับความพินาศในยามสุดท้าย แต่ใครที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์และกตัญญู ต่อให้ต้องเผชิญกับคลื่นลมมรสุมที่รุนแรงเพียงใด ในที่สุด พายุก็จะผ่านพ้นไป และท้องฟ้าหลังฝนย่อมจะสดใสเป็นประกายดั่งทองทาเสมอ ความงามที่แท้จริงมิได้อยู่ที่อาภรณ์หรูหราหรือเงินทองมหาศาล แต่อยู่ที่ความใสสะอาดของดวงใจที่ไม่เคยคิดประทุษร้ายต่อผู้ใด และนั่นคือชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุดของสะใภ้ผู้บริสุทธิ์ที่แท้จริง จากนี้ไปเรื่องราวของบัญชีเลือดจะกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานถึงความอดทนที่เอาชนะความเกลียดชัง และความเมตตาที่สามารถเปลี่ยนไฟนรกให้กลายเป็นน้ำทิพย์ได้ สายน้ำแห่งเมตตาของฟ้าจะยังคงไหลหล่อเลี้ยงหัวใจของผู้คนสืบต่อไปตราบชั่วนิจรันดร์ ปิดบัญชีแห่งความแค้น เปิดบัญชีแห่งบุญกุศล และมีชีวิตอยู่อย่างร่มเย็น ใต้ร่มเงาของศีลธรรมสืบไปชั่วกาลนาน